โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Dragonball Legends นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวครับทางด้านของ Ultimate Jet Ray <laughs> Ultimate Gohan ครับจากมาจินบูซาก้านั่นเองนะ บอกเลยว่าความสามารถตั้งแต่ช่วงที่ปล่อยออกมาเนี่ย หลายๆ คนอ่านผ่านๆก็รู้สึกได้แล้วนะถึงความแข็งแกร่งของตัวละครนี้นะ แล้วปรากฏว่ามันแข็งแกร่งจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถภายในเกมกันก่อนดีกว่านะครับ เริ่มมาที่ Strike Art นะครับ ก็จะมี Blast Damage Armor นะ ก็คือเกราะป้องกัน Blast นั่นเองเนาะ ส่วน Blast Art เนี่ยก็ถ้าโจมตีโดนศัตรูก็จะได้รีคิ สิบ หน่วยนะครับ ต่อกันที่การ์ดฟ้านะครับ ก็เมื่อกดใช้งานก็จะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือในใบถัดไปนะครับ แล้วก็บวกความแรงของการ์ดฟ้าแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเมื่อเราอยู่ในโหมดที่เรียกว่า Attack Type นะครับ เมื่อเรากดใช้งานการ์ดใบนี้เนี่ย ก็จะมีความแรงเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือมีลบล้างความสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อเลือดเหลือศูนย์ได้ด้วยนะครับ ทำงาน สาม วิด้วยกันนะครับ มาต่อที่ Special Art นะครับ เมื่อกดใช้งานก็จะทำการจั่วการ์ดขึ้นมือ หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็รีเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รีคิ ห้าสิบ หน่วย บวกอัตราฟื้นฟูคิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี buff ป้องกัน Cover Change พิเศษอีก สิบ วิ มี buff ป้องกันสถานะอาการผิดปกติให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถที่แสดงผลต่างกัน สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกถ้าอยู่ในช่วง Time Type นะครับ เราก็จะได้ค่า Unique Gauge เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป็น Attack Type นะครับ เราก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟื้นฟูเกจหลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำงาน สอง ครั้งต่อ หนึ่ง เกมนะ ก็ตัวละครนี้จะมี สอง โหมดนะ ก็คือ Time Type กับ Attack Type นะครับ โอเค มาต่อกันที่ Ultimate Skill นะครับ เมื่อกดใช้งานเนี่ย ก็จะฟื้นฟูเกจหลบให้กับตัวเองนะครับ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็บวกความแรงของ Ultimate Damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา สาม วิ แล้วก็ลบล้างความสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อเหลือศูนย์ได้นะครับ แล้วถ้าอยู่ในช่วงที่เป็น Attack Type นะครับ เราก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมก็คือมี buff ป้องกันการแพ้สีอีก สิบ วินะครับ แล้วก็ยกเลิก buff อัปเกรดของศัตรูทั้งหมดนะครับ โดยที่การ์ดใบนี้ก็จะมี Blast Armor ในการพุ่งผ่าน Blast Art ได้นะครับ โอเค มาต่อกันที่ Ability ของ Ultimate Gohan นะครับ Main Ability นะครับ ก็เมื่อกดใช้งานก็จะจั่ว Ultimate Card นะครับ ขึ้นมือในใบถัดไปนะครับ ฟื้นฟูเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูคิ ห้าสิบ หน่วยนะครับ ยกเลิก buff สถานะอาการผิดปกติให้กับตัวเองครับ แล้วก็ลด Vanishing Gauge คู่ต่อสู้เป็นศูนย์นั่นเองนะก็คือโดนแน่นอนใบนี้มึงใช้ไป ต่อกันที่ Unique Ability นะครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ รับ damage น้อยลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความไวจั่วการ์ดเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวล แล้วก็ลดค่าการใช้ Art Card ทุกใบลง ห้า หน่วยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครนี้เผชิญหน้ากับศัตรูนะครับ ก็จะทำการจั่วการ์ดขึ้นมือใบหนึ่งใบนะครับ ทำการรีคิ สามสิบ หน่วย บวก damage เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำงาน หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อตัวละครนี้นะครับเข้ามาในสนามเนี่ยก็จะสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือนะครับ เอ้ย สุ่มทำลายการ์ดบนมือศัตรูหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ลดคิศัตรูอีก สามสิบ หน่วยนะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในช่วงของ Unique Gauge ที่เป็น Time Type นะครับ เมื่อทำการเต็มหลอดเนี่ยก็จะทำการ reset กลับมาเป็นศูนย์แล้วก็เข้าสู่โหมด Attack Type นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะได้ทางด้านของ damage เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำการสุ่มทำลายการ์ดบนมือศัตรูสองใบนะครับ ลดคีศัตรูอีก หกสิบ หน่วย แล้วก็ล็อก Rising Rush ศัตรูอีก สิบห้า วิด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับโดนศัตรูครับโจมตีด้วย Trap Attack นะครับ Trap Action นะครับ แล้วก็ Art Attack นะครับ ก็คือการโจมตีด้วยการ์ดต่างๆเนี่ย Ultimate Gohan ก็จะมีอัตราการฟื้นฟู Unique Gauge เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำงาน ห้า วินะครับ โดยไม่สามารถ stack ซ้อนทับกันได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดท้ายของ unique แรกก็จะมีฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเลือดเหลือศูนย์นั่นเองนะครับ โอเค มาต่อกันที่ Unique Ability ที่สองนะครับ ก็จะมีการ Cover Change นะครับ สามารถ Counter Strike Art ได้นะ ผลักออกไปในระยะไกลนะครับ แต่ไม่สามารถต่อ combo กับการ์ดฟ้าได้เนาะ ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันครับ เป็นการสลับตัวลงมา Cover Change ครับ รับประเภทพวกการ์ดฟ้าการ์ดเขียวที่เป็นแอนิเมชันระยะใกล้นะ ก็สามารถตัด combo ในส่วนนี้ได้เหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่ในด้านล่างนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ต่อไปนี้นะครับ เมื่อศัตรูเนี่ยกดใช้งานนะครับ ทางด้านของการ์ดฟ้า การ์ด Ultimate นะครับ การ์ด Awaken รวมไปถึง Rising Rush นะครับ ในขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนามนะครับ ก็จะทำการรีเลือดนะครับ ให้กับตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี buff ยกเลิกการแพ้สีนะครับ อีก สิบ วินะครับ แล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีมลง สาม วิ แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะ Lost Art Power นะครับ ความรุนแรงของการ์ดฟ้า การ์ด Ultimate การ์ด Awaken ครับ ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินะ และยังยกเลิก buff ทางบวกของคู่ต่อสู้ทั้งหมดด้วยนะครับ ทำงาน สาม ครั้งต่อ หนึ่ง เกมนะครับ เป็นไง ความสามารถโคตรเวอร์ มาต่อที่ Unique Gauge นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนครับ ในส่วนแรกนะครับ ก็เป็นส่วนของ Time Type นะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ยจะได้จากการที่ระยะเวลาในเกมเนี่ยผ่านไปเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นอยู่ในโหมด Standby หรืออยู่ในสนามก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเต็มหลอดนะครับ ก็จะมี buff ป้องกันนะครับ การไล่รับ damage จากตัวละครที่แพ้สี่ครับ สามสิบ วินะครับ มีรีเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีม ห้า หน่วยนั่นเองเนาะ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นการได้ unique gauge ของ Attack Type นะครับ ความสามารถนี้ก็คือการใช้การ์ดนะไม่ว่าจะเป็น Blast Art นะครับ Strike Art แล้วก็การ์ดฟ้านั่นเองเนาะเมื่อเต็มหลอดก็จะรีเซ็ตกลายเป็นศูนย์ครับแล้วก็สามารถเก็บใหม่ได้นะและเมื่อทำการรีเซ็ตได้สำเร็จเนี่ยก็จะทำการจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือในใบถัดไปนะครับทุกครั้งนะแล้วก็รีคิหนึ่งร้อยหน่วยครับแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะลด Sustain Damage Cut ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนนี้ทำงานหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนั่นเอง โอเคและนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของ Ultimate Gohan นะครับก็เป็นตัวแรกที่มีความสามารถของ Unique Gauge สองรูปแบบนะ ส่วนทางด้านทีมครับผมก็จะใช้เป็นทางด้านของ Hybrid Saiya นะครับก็จะเป็นสามตัวบนนะครับ หรือถ้าเจอเหลืองหนักๆหน่อยก็จะใช้เป็นหนูปังได้เนาะ ส่วน Equipment นะครับ ในส่วนของอันแรกนะครับก็จะโฟกัสแค่สองสล็อตนะครับสองกับสามนะครับก็จะมีเงื่อนไขว่าต้องมี Hybrid Saiya เป็นสมาชิกเพื่อร่วมทีมครับโดยคิดจากผลรวมนะก็คือต้องใส่สามตัวละครนะจะได้บวกค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นทางด้านของ Strike pure เลย ส่วนอันกลางนะครับก็จะโฟกัสทั้งสามค่าเลยนะมีทั้งค่าโจมตีค่าป้องกันนะครับแล้วก็เลือดนะครับอืม standard สุดๆชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะโฟกัสไปทางด้านของ damage การ์ดฟ้า ultimate damage แล้วก็ Max เอช พี นะครับอืมส่วนอีกสองตัวก็จะประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน
様の相手はこの俺だ。
พีวีพีกันเลยดีกว่านะครับ ไป เจอทางด้านของ Fusion Warrior นะครับ มา
今度は僕が相手です。
ฮึบ
ベジータさん。
หลบไปก่อนครับ การ์ดเขียวเผาไปครับ จะสังเกตได้ว่าเกม Dragonball Legends นี่ตัวละครที่เป็นโกฮังนี่ออกมาใหม่นี่เก่งทุกตัวนะติด tier list กันแบบระยะยาวเลย รวมไปถึงไอตัวนี้แล้วก็ไอตัวใหม่ด้วย มา test damage หน่อยดีกว่า blast เข้าไปครับ strike เข้าไป ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแรงมากนะ เราจะต้องรอ unique gauge ในหลอดแรกให้เต็มก่อน รัว blast อือ blast เข้าไปหนึ่งทีครับ จ้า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 แตกไปดิ blast armor ล็อกหลบ โอ้โห หลบไม่ทัน สลับทางด้านของโกฮังครับ เรียบร้อย โคตรเวอร์ไอตัวเฮี้ยที่อย่างโกงผมบอกเลย <laughs> ยังไงผมก็ยังยกให้เป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้นะ เป็นตัวที่เงื่อนไขในการเล่นเล่นง่าย แล้วก็ การ์ดทุกใบล้วนแต่มีความเฟี้ยว การ์ดเขียวก็ผลักออกได้ การ์ดฟ้าก็ใช้เคาน์เตอร์ได้ ล็อกหลบไปหนึ่งที
下がるんだ。やるか。
เพิ่มทางด้านของยูนิเกตแล้วเต็มหลอดแล้วครับ หลบไปหนึ่ง step stride เข้าไป แต่ตอนนี้ยังเป็น Time Type อยู่นะครับ เราต้องสลับตัวออกให้มันกลับไปเป็น Attack Type นะครับ ไว้เกมหน่วงเล็กน้อย Blast เข้าไป สลับโกฮังจั่วการ์ดฟรีแล้วรัว Blast เลยครับ รัว Blast รัว Blast <laughs> ล็อกหลบหนึ่งทีทำการฟิวชั่นมาเลย ล็อกหลบไปหนึ่งที สลับหลบอีกหนึ่งจังหวะ stride เข้าไปครับหลบแบบยาวๆรัวๆแล้ว blast เข้าไปจังหวะนี้โดนทางด้านของเบจิโต้บรูระดับ ultra แล้วล่วงไปก่อน กดทางด้าน main ability ครับ
薄のろ。
stride เข้าไป กดการ์ดเขียวหนึ่งทีครับจั่วการ์ดขึ้นมือมา blast เข้าไปแล้วปิดฉากด้วย ultimate skill แบบสวยงามปบปบปบจริงๆไหนๆก็ทำ ultimate เป็น Legends limited ที่ค่อนข้างเก่งขนาดนี้น่าจะทำเอฟเฟกต์สายฟ้ารอบตัวตอนเล่นด้วยนะ เหมือนกับโกคู God แดงที่แบบมีออร่าของ God คีอะไรอย่างนี้ อันนี้แบบตัวแบบบ้านๆพื้นๆเลยอะแต่แม่งเก่งจริง <laughs> โอเคครับจี
残念だったな。
จี
またいつでも相手してやる。
เฮ้ย โอ้โห God คีแล้วผมยังไม่ได้บิวตัวนี้เลยนะ แต่ว่าเราเลิกเปิดไปก่อน เจอสองม่วงไม่ใช่ปัญหาไงผม เอาม่วงผมรับจบตัวเดียวก็พอ
加減はできないぞ。
หลบไปหนึ่งทีครับ blast เข้าไป การ์ดเขียวทำอะไรเหรอลุง ผลักออกไปครับ ตามไปสไตล์ต่อเนื่อง อืม side step blast โอ้ยเกือบตาย หลอกตัด combo นิดนึง อ่า สลับทางด้าน ultimate Gohan มา blast ต่อเนื่องครับ แล้วก็ใช้สไตล์เข้าไป ยูนิเกตโกจิต้าเต็มหลอดแล้ว ต่อยแถบล็อกหลบ สไตล์เรียกว่าโจมตีแบบมีแบบแผนแล้วการ์ดฟ้ามาจังหวะนี้มันเปลี่ยนตัวโอ้โหโดนคืนเลย โดนตบหน้าสั่งสอน จากเทวดาตบหน้าสั่งสอนแล้วถีบเท้าคู่ แล้วมาจิ้มเอวผม จื้อเอ้าไม่ใช่ท่านี้เหรอวะ <laughs> ผิดตัวเหรอวะ blast เข้าไปครับจังหวะนี้ สุ่มการ์ดเอา สุ่มการ์ดเอา blast เข้าไปหนึ่งที แล้วหลอกตัด combo อีกหนึ่งเหมือนเดิม เอ้า แต่ว่ารอบนี้ไม่หลงกลไง อือหือยังตายอยู่ สลับ ultimate Gohan เด็กน้อย <laughs> ultimate Gohan โอ้โหบิวยิงมาลูกนี้แรงมาก ล็อกหลบ
僕が相手だ。
เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรครับตัวผมโกง ตัวผมโกง
はさせるか。
<laughs> เหี้ยโกงจัดอะ blast เข้าไปแม่งมีแบบ blast ทะลุ armor ด้วย คือการ์ดทุกอย่างแม่งเก่งจริง
行くぞ。
ใส่เข้าไปเลย อืม ล่วงครับ โอเคแล้วเราเป็น Attack Type แล้ว ค่อนข้างแรง การ์ดเขียวอะไรลุง อย่าเพิ่งตายนะ โอเค
貴様の相手はこの俺だ。
จบ ท่าใหญ่ด้วยเทพทำลายล้าง เอาไปกินซะ นี่ เคลี้ยงทิ้งอะตามไปแอค ทีฟ สวิตชินมิวสิก ยื้อเข้าไป
何度戦おうが無駄だ。貴様は俺には勝てない。
กูแล้วลูกย้ำช้า มาเจอทางด้านเอ้ย Android สิบเจ็ด ตัวแก้ทางนะ ก็ทีมผมเป็นทีม blast ทั้งสามตัวนะ สิบเจ็ด นี่ก็จะมีการ์ดเขียวไว้ดูด blast นะครับ เราอาจจะเล่นยากถ้าเรา blast เต็มมือฉันเอง โดนกระแทกเข้ามาจังหวะนี้โบลี่แล้วหลบไป ต่อยชนกัน มาแล้ว ultimate Gohan แท็บสไตล์เข้าไปโดนหลบได้ ล็อกหลบแบบสวยงามคมกริบ side step blast เข้าไปครับแรงมาก blast เข้าไปครับเราจะได้คีย์จากการใช้ blast art โดนคู่ต่อสู้ด้วยนั่นเอง ทำให้เราลำได้ยาวขึ้น ตัด combo นิดนึงอ้าวตัดไม่ติดเชี่ย การ์ดฟ้าไปเลยหลบได้ ต่อยชน การ์ดเขียวหนึ่งจังหวะ เบ่งพลัง ดึงเวลารอเกตหลบสไตล์เข้าไปโดนต่อยทิ้งมาครับ จังหวะนี้ต้องสลับโกฮังแล้วโดนกระแทกเข้ามาแล้วผม ยึกยักยึกยักแถบไปล็อกหลบ แล้วนี่ไง นี่ไงความโกง ยึบ ยังไงอะ ยังไงอะโอ้โหโดนหลบ perfect โบลี่มาสลับโกฮังเลยครับ แล้วโบลี่รีวิวไปแล้วด้วยเป็นตัวที่ลำ ได้สุดยอดอีกตัวหนึ่ง พอมีติดจรวดการ์ดเขียวมาโชก โอ้โหติดจรวดการ์ดเขียวแบบต่อเนื่อง double punch สไตล์มา เริ่มแรง เริ่มเข้าถึงกด ultimate skill มาเลยครับจังหวะนี้ เปลี่ยนทางด้านของโกฮังเด็กหน่อย โอ้เวียงเป็น ปุยนุ่นเลย <laughs> เวียงมาลูกนี้โกฮังไหวเปล่า เออหือยังไหวอยู่อะกดทางด้าน main ability แท็บ โอ้หลบไม่ทันครับ โอเคผมจะสลับ ทางด้านของโกฮังเลยละกัน เพราะว่ามีสองชีวิตนะไม่กลัวอะไรซิ่งรัดแล้วก็ ถ้าเขา strike เข้ามาผมเขาผมจะ knock up เขาไม่ได้ นี่อ่ะยึกยักอ่ะอืมเล่นลิ้น สลับ ultimate Gohan นี่แล้วเข้าสู่ Attack Type ร่างที่แข็งแกร่งที่สุด กดทางด้าน
目を刺してやる。
Main Ability
行くぞ。
ไปเลย
終わらせる。
จื้อจื้อจื้อ เคลี้ยงลงไปเลย แล้วซัดขึ้นเต่า ไหลกระแทกเข้าไปแต่ว่าโอ้นี่แหละจังหวะซวยผมละบลาสผมเต็มมือเลยฮะแล้วเขาเหมือนจะดึงรอการ์ดเขียวแต่ว่าเขาพลาดไง โดนกระแทกเข้ามาการ์ดเขียวฟื้นฟูเกนหลบ แล้วหลบไปอีกหนึ่งจังหวะเขากระดึบ แล้วผมจะปิดฉากด้วยการ์ดฟ้า ยัดเข้าไป โอ้โหแล้วค้างท่าอย่างสวย
もう少し頑張ってたら俺に勝てたかもな。
โอเคครับ จี จี